เต็มบ้านเลย
หูลู่ๆแบบนี้ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรผิดมาแน่ๆใช่ไหม
พี่ขาม ขอมือแม่หน่อยนะขอมือแม่หน่อยนะ ขอมือแม่หน่อยเป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนดีหรือเปล่าวันนี้ เป็นคนดีหรือเปล่า แม่เห็นนะ ว่าทำอะไรในบ้าน แม่เห็นนะ <laughs> พี่ขา
ทุกคนรู้ข้อดีของการเลี้ยงไซไหมคะ วันนี้นะมดจะมาบอกข้อดีของการเลี้ยงไซ
แม่จะใส่ความ พี่เมฆหรือเปล่า
ข้อดีของการเลี้ยงไซคือ เราสามารถเปลี่ยนรองเท้าได้บ่อย โดยที่เรายังไม่เบื่อ
ใช่เหรอไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ แม่ น้าเอามายัดปากพี่ทำไมไม่ใช่พี่ น้าใส่ความอีกแล้วน้าใส่ความอีกแล้วนะแม่นะ ไหนขอมือก่อน ขอมือหน่อยขอโทษก่อน พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ต้องขอโทษใช่ไหมพ่อของลูก ใช่ไหม เอ้ย
หน้าที่ถ่ายอีหยังนักหนา
เต็มเลย เต็มบ้านเลย
หูลู่ๆแบบนี้ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรผิดมาแน่ๆใช่ไหม
เต็มบ้านเลยใครจะกวาดบ้านนะเต็มบ้านเลย ใช่พี่ นายอย่าใส่ความ
หูทวนลม
นายอย่าใส่ความไม่ใช่พี่ ใช่พี่เหรอ ใช่พี่หรือเปล่า แม่กับน้าไปไหนมา ทิ้งพี่อยู่ในบ้านกับพี่เมฆพี่เมฆทำบ้านรกหมดเลยเอาอะไรไม่รู้มาฟัดเต็มบ้านเลย เนี่ยพี่ก็ห้ามพี่เมฆอยู่ว่าพี่เมฆอย่าทำอย่าทำ ใช่ไหม พี่ห้ามอยู่ โอ๊ย ไม่เชื่อพี่เลย แม่ไปเก็บกวาดซากด้วยนะ ที่พี่เมฆอะ ทิ้งไว้เต็มบ้านน่ะ ใครเป็นคนทำ เศษซากอารยธรรมของใคร โอ้หมอนก็ขาดตุ๊กตาก็ขาด ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำครับ ใช่หรือเปล่าพี่ขามดื้อหรือเปล่าไม่ต้องหลบตาวันนี้แม่อยู่บ้านไม่ต้องหันก้นให้แม่แล้วไม่ต้องเดินหนีด้วยเดินหนีทำไม เดินหนีทำไม ไม่ยอมรับความผิดตัวเองเดินหนีทำไม ใครเป็นคนทำ พี่ขามโอ้ยแม่อย่ามาว่าขามไม่ใช่ขามนะไม่ใช่พี่เลย ใช่เหรอลูก พี่แม่ทำเหรอ <laughs> ขามอย่ามาใส่ร้ายพี่นะ พี่ไม่ได้ทำจริงๆใช่ไหม อย่าหลบตาอย่าหลบตาอย่าหลบตาแม่ ไปดูดิใครจะกวาดบ้านไปดูซิ ฝีมือใคร พี่เปล่าแม่ พี่เมฆหรือเปล่า พี่เมฆทำหรือเปล่า พี่ไม่ได้ทำ <laughs> แม่อย่ามาปักปำแม่อย่าใส่ร้าย พี่ไม่เคยฟัดหมอนตา พี่ไม่เคยเลย เอ๊ะวันนี้หมอนใครลูกหมอนพี่เมฆเหรอ <laughs> วันนี้ของพี่เมฆครับพี่เมฆหรือเปล่าพี่เมฆเอาออกมาเล่นหรือเปล่า เฮ้ยอ้วนไปเลย ไปเลย ไปเก็บเลย ให้ใส่ความขำอย่าใส่ความขำ <laughs> อย่าใส่ความขำเลยไม่ใช่ขำ ไม่ใช่ขำเด็ดขาด หูตึง เหมือน <laughs> นี่ครับทำหูลูก <laughs> พ่อหูลูก พ่อหูลูกสำนึกผิดไหม ไม่ใช่พี่ <laughs> ไม่ใช่พี่เด็ดขาด <laughs> โอ้ยแล้วใครจะกวาดบ้าน ต้องแม่อีกแล้วใช่ไหม แม่อีกแล้วใช่ไหมกลับบ้านมาเป็นอย่างนี้ทุกทีละพี่ แม่พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ขอโทษ กินข้าวไหม อ่ะ นี่จานข้าว จานข้าวเล็กของน้อง <laughs> แม่เตรียมมาให้น้องจะให้พี่ใช้ก่อนนะ มันอร่อยนะแม่นะ จานเล็กเหมือนพี่ตัวเล็กเลย หกแล้วหกแล้วหกอีกกินหกแล้วหกอีกเลย <laughs> เอาไหนอันนี้ด้วยไหม หลายยี่ห้อเราอะเราชอบหลายยี่ห้อ จานเล็กตะมุตะมิดีนะ น้องมานี่จะแย่งน้องกินไหม ไม่เคย พี่ไม่เคยแย่ง พี่ไม่เคยแย่งของใคร แม่จะรักพี่เหมือนรักน้องไหม แม่ก็รักหนูแหละลูก อร่อยไหมถามอร่อยไหมลูก มันแซ่บแม่ มันแซ่บหมดเลย เกลี้ยง เอาอีกเหรอ ชอบไหน หนูชอบอันไหน โอ้หนูชอบอันนี้เหรอลูก หมดเลยเกลี้ยง มะขามสอกินเกลี้ยงนะแม่นะ มะขามสอกินเกลี้ยงอุ้ย โอ้ยอร่อยแม่อร่อย มันฟิน <laughs> อ่ะ ต่อลูกต่อ นี่ไง นี่ชิมดู อันนี้รสผัก โอ้ยพื้นไม่ต้องกินแล้วลูก หนูชอบอันนี้เหรอ แม่เติมให้ใหม่ พี่ขามสอกินเกลี้ยงนะฮะ <laughs> จานข้าวน้อง อ่ะนี่เอาให้หมด หนูเอาให้เกลี้ยง หนูชอบของข้าว แม่ตามเติมให้ใหม่ โอ้โห พี่ขามสอกินเกลี้ยง โอ้โห อ่ะ เติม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  นี่ โอ้ยพื้นไม่ต้องกินแล้วลูกพื้นไม่เอาไม่เอา โอ้แม่ครับมันแซ่บก็ตรงนี้แหละครับ <laughs> มันได้เก็บกวาดก็ตรงตกพื้นนี่แหละครับแม่ครับ แม่ไม่กินละไปละไปไหน มะขามไม่น่ารักหรือเปล่า ว้าวร้ายอ่ะเราอ่ะ ตาหนังตาเขาหน้าหน้า หยอกก็ไปทั่ว